เจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะ เสร็จแล้วจะทำการเปิดฝาเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1ลูกค่ะว่าจะใช้หลักใดในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขค่ะ ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะ วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่6ตั้งที่หลักหน่วยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะได้หมายเลข2ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่2ตั้งที่หลัก10ค่ะ ต่อไปนะคะ ได้หมายเลข4ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่4ตั้งที่หลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข5ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่5ตั้งที่หลักพันค่ะ ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข3ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่3นะคะตั้งที่หลักหมื่นค่ะ และหมายเลขสุดท้ายค่ะหมายเลข1ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่1ตั้งที่หลักแสนค่ะ เจ้าหน้าที่ทำการติดตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขให้เข้าที่เรียบร้อยนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของวงล้อและลูกบอลหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลค่ะ และในวันนี้นะคะผู้ให้เกียรติมาร่วมหมุนวงล้อเป็นสมาชิกสภาจังหวัดร้อยเอ็ดเขต1ทวัชบุรีค่ะและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมหมุนวงล้อสลับกับพนักงานหมุนวงล้อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบจำนวน80ชุดนะคะชุดละ1ล้านฉบับค่ะและสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบดิจิทัลนะคะ24ชุดค่ะชุดละ1ล้านฉบับรวมเป็น104ล้านฉบับค่ะราคาฉบับละ80บาทค่ะท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักนะคะจะต้องเสียค่าอากรสแตมป์ในอัตรา1บาทของเงินรางวัลทุก200บาทค่ะหรือเศษของ200บาทนะคะและท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศลจะต้องเสียภาษีหักณที่จ่ายในอัตราร้อยละ1บาทของเงินรางวัลค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอความร่วมมือผู้ขายสลากนะคะไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า20ปีนะคะและไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดค่ะรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินค่ะอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ เมื่อคณะกรรมการตรวจสอบความ เรียบร้อยของวงล้อแล้วนะคะท่านประธานกรรมการได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลข101101ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัลนะคะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัลค่ะโดยให้สีเหลืองแทนตำแหน่งรางวัลที่2ค่ะมี5รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 200,000 บาทค่ะ สีชมพูนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่3ค่ะมี10